ก็ผมว่ามี2เรื่องก็คือทางธนาคารใหญ่ของทางสหรัฐเองนะครับเขาออกมาเตือนว่า อาจจะเห็นการปรับฐานสั้นๆของหุ้นสหรัฐ นะฮะแล้วก็เรื่องของการที่ มันจะมีเรื่องของคำศาลสูงสุดสหรัฐ Supreme Court ตัดสินเรื่องของภาษีนำเข้าว่า มันทำได้หรือไม่ได้หรืออย่างไร นะครับซึ่งถ้าตามเวลาของไทยก็วันนี้พรุ่งนี้น่าจะเราน่าจะเห็น ทราบผลซึ่ง ในเรื่องเนี้ยฮะทางฝั่งของสหรัฐเขาก็มองไม่เหมือนกันเพราะว่าเขาคิดว่า มันออกว่าผิดหรือไม่ผิดก็ได้ซึ่งถ้าออกมาว่าผิด เงินที่เก็บมาต้องทยอยคืนอย่างไรก็ยังเป็นคำถาม ซึ่งตลาดหุ้นไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้นะครับแล้วด้วยการที่หุ้นขึ้นมาเยอะระดับหนึ่งจากข่าวดีต่างๆการลงทุนของบริษัท AI Hyperscaler แล้วก็ไตรมาส 3 งบ S&P 500 ถือว่าดีมากนะครับ หุ้นมันขึ้นมารอแล้วพอมันเจอเรื่อง ข้างหน้าที่ไม่มีความชัดเจนแบบนี้เนี่ย เลยมีแรงขายออกมาค่อนข้างแรงก็ต้องจับตาดูว่า ผลจะเป็นอย่างไรนะครับ
ทีนี้ประเด็นเรื่องของการพิจารณาคดีของศาลนะคะ ตอนนี้ในตลาดให้น้ำหนักในทางไหน แล้วก็ถ้ามองทั้ง scenario ที่ภาษีมีผลบังคับใช้ต่อไป หรือภาษีนี้ถูกตีตกคุณทรัมป์ไม่มีอำนาจนะคะ การตอบรับของตลาดน่าจะเป็นยังไงคะคุณกรรณ์
จริงๆเนี่ย ความเห็นต้องเรียนอย่างนี้ครับหลากหลายเพราะว่าถ้าสมมุติว่าบอกว่ามีความผิด อ้าวกลายเป็นว่าอย่างนี้ต้องดีกับประเทศที่โดนเก็บภาษีสูงๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า และต้องเอาเงินอะไรต่างๆไปคืนเขาไหมจากที่ไป
ค่ะ
ไอ้นี่เขามาแล้ว และที่ไทยกำลังพยายามทำอยู่ล่ะสมมติยกตัวอย่างประเทศไทยให้เห็นภาพก็ที่อนุทินนายกอนุทินและทีมเศรษฐกิจกำลังคุยว่าจะเอา 19% หรือ 15 ถ้ามันไม่มีล่ะ นี่เป็นคำถามที่ ยังเป็นคำถามอยู่ว่าใครจะได้ประโยชน์จริงๆเพราะว่าคนมันก็พยายามกันอยู่แต่ผมเชื่อว่า ช็อตแรกเราเห็นแล้วก็คือ เมื่อวานทองก็โดน หุ้นสหรัฐโดนหุ้นเอเชียโดนขายหมดเลยครับ กลับไปสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดอย่าง dollar index อันนี้คือเข้าไปแล้วช็อตหนึ่งเพราะฉะนั้นช็อตต่อมามันจะต้องถึงเวลาที่ต้องเลือกว่าเงินมันจะไปสู่ที่ไหนซึ่งในความเห็นของผมนะอย่างน้อยๆมันต้องมีไหลกลับเข้าตลาดหุ้นเอเชีย มันต้องมีไหลกลับเข้าตลาดหุ้นเอเชียหรือ emerging market แต่ไม่ใช่ธีมเดิมแล้วก็คือธีมที่ดอลลาร์อ่อนพวกนี้จะได้ไม่ใช่จะเป็นธีมที่ว่าเขาเสียภาษีอะไรต่างๆเนี่ย จากที่เคยโดนมามันไม่มีแล้วเพราะนั้นเนี่ยคิดยังไงยังไงตลาดหุ้นเกิดใหม่ก็ต้องได้ประโยชน์จากช็อตนี้ ในขณะที่ถ้าเป็นตลาดหุ้นสหรัฐ มันก็จะมีเรื่องของความ กังวลเพิ่มเติมแล้วกันว่าถ้าเก็บเงินจากตรงนี้ไม่ได้ การขาดดุลเรื่องหนี้เรื่องอะไรจะกลับมาเป็นกังวลอีกไหม นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เป็นเรียกว่า base case ที่เขามองกันแต่อย่างไรก็ดีต้องรอดูผล ของคำตัดสินด้วยนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรซึ่ง มีผลกระทบต่อฐานเสียงด้วยนะฮะถ้าออกมาเป็นในทางที่ไม่เป็นใจกับทรัมป์เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมี midterm ต้องมีการอะไรเลือกครั้งต่อไปอะไรต่างๆซึ่ง เรื่องนี้มันส่งผลไปอีกก็คือเรื่องเงินเฟ้ออีกในปีหน้าซึ่งเป็นคำถามอยู่นะครับ
ค่ะ แต่ เรื่องของการเก็บภาษีนะคะดูเหมือนว่าคุณสกอตต์เบเซนต์ก็บอกว่าเขายังมีดาบ2ดาบ3อีกเยอะเลยนะคะมีหลายกฎหมายที่เขาจะหยิบมาใช้ด้วย มาตราที่ยังมีอยู่ตอนนี้นะคะในมือยังไงก็ตามภาษีก็ยังจะถูกเก็บต่อไปอยู่ดีนะคะเรื่องนี้ทางตลาดประเมินยังไงคะเพราะยังก็ตามรัฐบาลของคุณทรัมป์เนี่ยดูจะต้องเก็บภาษีเข้าคลังให้ได้
ถูกต้องครับผมคิดว่าเขาต้องทำทุกวิถีทางเพราะว่ามันก็จะมีทั้งมาตรา232 201คือเยอะเยอะไปหมดใช้คำนี้แล้วกันว่ามันมี ในเรื่องของกฎหมายเนี่ยมันสู้กันได้ซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วว่าทรัมป์ไม่ยอม แล้ว ถ้าดอลลาร์แข็งขึ้นมาขนาดนี้ ช็อตแรก ช็อตสอง ถ้ามันไม่ได้กลัวอย่างที่คิดแล้วก็มีการไอ้นี่กันเงินมันต้องออกจากดอลลาร์เข้ามาหาทรัพย์สินทรัพย์หนึ่ง คราวนี้มันเป็นคำถามแล้วว่ามันจะไปที่ไหนซึ่งผมคิดว่าไปสหรัฐเยอะขนาดนั้นไหมก็คงจะไม่ใช่ น่าเป็นตลาดเกิดใหม่หรือแม้กระทั่งทองคำอีกครั้งเพราะเมื่อวานนะครับมันเป็นแรงขายช็อตแรกที่ออกมาชัดเจนแล้วนี่คือช็อตเรื่องเป็นการขายจาก story ใหม่จากเรื่องใหม่ๆซึ่งก็คือเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องปรับ position port ให้คิดซะว่าเมื่อวานเรื่องเมื่อวานเนี่ยเป็นเมื่อคืนแล้วกันใช้คำว่าเมื่อคืน มันเป็นช็อตให้เราได้เก็บสินทรัพย์ที่ ราคามัน all time high มาตลอดทั้งปีแล้วมันย่อลงมาทั้งหุ้นสหรัฐทั้งบิตคอยน์ทั้งทองคำลงมาหมดเลยเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นจังหวะให้เราเข้าไปช้อนอีกครั้งนะครับแต่ค่อยๆซื้อค่อยๆซื้อ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าสภาพของตลาดเอเชียวันนี้ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะคุณกรรณ์คะประเด็นเรื่องของการปรับฐานเนี่ยดูจะโยงมาถึงตลาดเอเชียด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือถ้ายังมีโอกาสจะปรับฐานอยู่ยังไม่จบ correction มีอีกเนี่ย ในเชิงของกลยุทธ์เราก็อาจจะไม่ต้องรีบก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องรีบใช่ถูกต้องครับนี่คือ keyword เพราะว่า ผมว่าสู้กันอีกยาวแล้วก็ ผมให้น้ำหนักถ้าเป็นข่าวแบบนี้นะโดยปกติมันต้องใช้ประมาณ1อาทิตย์บวกลบหรือประมาณ 3-5 วันอย่างเงี้ยครับคือต้องรอให้ข่าวเนี้ย ซึมซับเข้าไปในตลาดก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย วันสองวันนี้ถ้า ยังรออยู่ก็วันนี้น่าจะมีลงต่อแต่เราจะได้เป็นผู้กล้าที่มีแรงซื้อคืนเข้ามาในบางสินทรัพย์นะครับซึ่งต้องรอดูซึ่งตอนนี้ บิตคอยน์แสนเหรียญ จะมาถึงแนวรับที่เปลี่ยนหลักละมันก็จะเหมือนกับที่ผมคุยกับคุณกีตาร์ในทาง PPTV ตลอดเนาะว่าทองคำให้ดูซิตรง 4,000 เห็นไหมฮะมันสู้กันตรงนี้
ค่ะ
พักๆเลยดีดขึ้นมา วันนั้นที่มีข่าวดีก็ดีดขึ้นมา ทั้งที่มีเขาเจรจากันทรัมป์สีจิ้นผิงแต่ว่าทุกอย่างก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนี่แล้วทองคำก็ดีดขึ้นมาสู้กัน 4,000 เหรียญสู้ไม่ถอยด้วยซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะยืนอยู่ไหมแต่ในความเห็นของผมนะ บิตคอยน์ที่แสนเหรียญกับ ทองคำที่ 4,000 เนี่ย ต้องมีเป็นถ้าใครไม่มีเลยนะ น่าเสี่ยงมีเป็นไม้แรก มีเป็นไม้แรก 3,900 กว่าๆสำหรับทองคำ
ค่ะ
แสนเหรียญบิตคอยน์หรือถ้าหลุดมา 90,000 กว่ายิ่งดีขอไม้แรกครับแล้วถ้าลงต่อแล้วเราไปว่ากัน
ค่ะแล้วที่ทางผู้บริหารระดับสูงของ Wall Street ออกมาเตือนนะคะหลายฝ่ายเลยนะคะที่เตือนล่าสุดก็ถึงขั้นระดับ Goldman Sachs เลยนะคะคือ การเตือนลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่น่ากังวลใจมากหรือเปล่านะคะในเชิงของความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะฟองสบู่แตกภาวะบับเบิลนะคะแล้วก็ลุกลามไปถึงระดับเป็นวิกฤตของตลาดหุ้นในอเมริกาเนี่ยคุณกรรณ์ให้น้ำหนักมากน้อยแค่ไหนคะ
คือความเห็นของทางธนาคารต่างๆหรือโบรกเกอร์ต่างๆที่อยู่ในสหรัฐเนี่ย มันก็จะ มีมาโดยตลอดเนาะซึ่งไอ้คำว่าหุ้นแพงเกินไปเนี่ยมันก็เห็นตั้งแต่
ค่ะ
S&P มาแถว 5,000 ปลายๆแล้วเราก็เริ่มเห็นแล้วทองคำทุกบิตคอยน์ทุกอย่างความเห็นมันมีได้หมดนะครับแต่ถ้าเราวัดกันที่ตัวเลข งบ S&P 500 ไตรมาส 3 ดีกว่าคาดเยอะมาก กำไรยัง deliver เพราะนั้นเนี่ย แพงส่วนแพงฮะแต่เกิดเป็นฟองสบู่วิกฤตอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่เป็นเรื่องของ subjective มากกว่าคือเป็นเรื่อง รายบุคคล
ค่ะ
แต่ละมุมมองเพราะว่า บางโบรกเกอร์ในสหรัฐก็มีการปรับ ราคาเป้าหมายของ S&P 500 ขึ้นเหมือนกันบางที่ให้ 7,500 เพิ่งมีการปรับขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ย จะบอกว่าบางคนปรับขึ้นบางคนปรับลงก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
subjective เพราะนั้นเราให้น้ำหนักกับเรื่องศาลมากกว่าที่จะเป็นเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเรื่องชัตดาวน์ล่ะคะคุณกรรณ์คะตอนนี้จะเข้าสู่วันที่36นะคะถือว่าทำสถิติใหม่แล้วนะคะสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นานที่สุดที่เคยมีการชัตดาวน์มานะคะจากข้อมูลที่ผ่านมาบอกว่าถ้าชัตดาวน์สั้นๆนี่มันอาจจะไม่ได้เจอผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจมากแต่ถ้าเกินเดือนเนี่ยมันเริ่มเอฟเฟกกับตัว GDP และเอฟเฟกกับตัวเศรษฐกิจจริงนะคะคุณกรรณ์แล้วก็ CGS ประเมินผลกระทบเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ตัวเลขเร็วๆก็ถ้าเดือนหนึ่งมันยังกระทบไม่เยอะนะครับว่าทุกๆ1วันอะไรต่างๆเศรษฐกิจสหรัฐเสียหายเท่าไหร่คือ มันจะเริ่มเสียหายถ้าเข้าหลักประมาณ 2-3 เดือนอันนี้จะเริ่ม เห็นเป็นหลัก 0.05 หรือประมาณ5 บิป GDP หายไป10 บิป มันจะเริ่มเหมือน compounding อะฮะถ้ามันยิ่งทบๆเนี่ยมันจะยิ่งสะสมแผลซึ่งตอนนี้มันอยู่ประมาณ1เดือนกับอีกไม่กี่วัน 35-36 วัน มันอยู่ในโซนที่ต้องเริ่มดูแล้วว่าแล้วเราจะเคลียร์กันได้เมื่อไหร่ล่ะ เราจะเคลียร์กันได้เมื่อไหร่ ซึ่งผมคิดว่าพอมีเรื่องศาลแบบนี้ ต้องรออีกสักหน่อย ผมว่าอาจจะยังไม่ใช่ เร็วๆนี้ แต่แน่นอนครับ ไม่ปฏิเสธว่าถ้ามันนานกว่า2น่ากังวลฮะ เรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐ
ค่ะ แล้วสุดท้ายผลกระทบกับฝั่งของตลาดไทยล่ะคะ เมื่อวานนี้หุ้นไทยก็ลงไปเหมือนกันนะคะ ติดลบลงไป 10 กว่าจุด แล้วก็หลุด 1,300 ไปแล้วนะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วดูเหมือนเป็นช่วงที่เราน่าจะพยายามที่จะมองบวกกับภาพของเศรษฐกิจที่ทางฝั่งของคลังก็ปรับค่าการ GDP ขึ้น มีการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ลงไปถึงเรื่องของการกระตุ้นการใช้จ่ายการบริโภคของคนนะคะ ทิศทางของตลาดหุ้นไทยในสภาวะที่หุ้นโลกมีความแปรปรวนสูงอย่างนี้ คุณกรรณ์มองทิศทางยังไงคะ
ผมคิดว่าตอนนี้ เนื่องจากหลายอย่างมันต้องรอแล้วมันมีเรื่องใหม่ก็คือเรื่องคำสั่งศาลที่ทำให้ตลาดอยู่ดีก็ตกใจ คิดว่า หุ้นไทยวันนี้อาจจะ technical rebound แต่อาจจะไม่แรงครับ 1,300 อาจจะไม่ผ่าน อาจจะลงต่อตามตลาดเอเชีย แล้วก็เจอกันที่ คือแนวรับที่ห้ามหลุดเนี่ย 1290 กับ 1280 ถ้า 90 ลงมาต้องเห็นแรงสู้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าไม่อยู่ห้ามหลุด 80 1280 นี่ถ้าหลุด เซ็ตจะเป็นขาลง นะครับ แล้วก็มีเรื่องของผลประกอบการไตรมาส 3 ส่วนหนึ่งด้วยที่ Advance รายงานงบดีกว่าคาด แต่ว่า True รายงานผิดคาดไปเยอะ แล้วมันทาง CGS เราก็มีการคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งที่มันควรจะไปด้วยกัน เพราะมันเหลือ2คนแล้ว อย่าง True เนี่ยก็ชัดเจนว่าอาจจะเสีย Market Share ให้ Advance บางส่วนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็น เรื่องของหุ้นบางตัวมันจะเคลื่อนไหวแรงกว่าบางตัวนะครับ แล้วก็ ในแง่ของตัวเลขยอดขายตอนนี้เขาก็พูดกันถึงเดือนไตรมาส 4 แล้วปี 2026 แล้ว ซึ่งเราเห็นตัวเลขยอดขายค้าปลีกของไทยยังน่ากังวลนะ ตัวเลขเดือน 10 เดือนตุลาคมหรือเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลขยอดขายของ Home Pro ของวัสดุก่อสร้าง ของโมชิโมชิ ยังไม่ฟื้นเลย ยังติดลบอยู่และติดลบสูงด้วยนะครับ เพราะนั้น ผมคิดว่าการที่หุ้นจะขึ้นมาแล้วเด้งด้วยพื้นฐานของเรา
ค่ะ
หลังจากผ่านงบแบงก์ดีเดลต้าดี แต่พอมาเจอตัวอื่นๆเนี่ย มันเริ่มมีอาการเซเซแล้ว เพราะนั้นโอกาสที่เราจะอยู่ที่ 1285 ถึง 1,300 เนี่ยมีสูงในวันนี้ และถ้าสิ้นปี ผมคิดว่าคงอยู่แถวเนี้ยครับ 1,300 บวกลบสำหรับหุ้นไทย
ค่ะ